คุณกำลังอยู่กับไทยบันเทิงครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปเปิดตำนานแปลก 18 บวก สุสาน Victor Noir หลุมศพที่สาวๆบุกกระทำชำเรามากที่สุดในโลกครับ เปิดเรื่องราวชวนอึ้งของ Victor Noir นักข่าวชาวฝรั่งเศสที่ถูกยิงเสียชีวิต แต่หลุมศพของเขากลับกลายเป็นหลุมศพที่บรรดาสาวๆแห่มาลูบเป้า เลยเถิดไปถึงขั้นไปนั่งทำกิจกรรมกับรูปปั้น กลายเป็นหลุมศพแห่งตำนาน 18 บวก Victor Noir คือนักข่าวชาวฝรั่งเศสและนักหนังสือพิมพ์ มีชีวิตอยู่ในปลายศตวรรษที่ 19 เขาเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ของตัวเอง ไม่ได้เด่นดังหรือมีชื่อเสียงอะไร แต่โชคร้ายที่ต้องจบชีวิตลงเพราะปัญหาความขัดแย้งของต้นสังกัดกับชนชั้นสูง การเสียชีวิตของนัวทำให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อต้านจักรวรรดิฝรั่งเศส แต่สิ่งที่ทำให้เขาโด่งดังไปทั่วโลก ชนิดที่เขาเองก็คงไม่มีวันคาดคิดคาดฝัน คือการเป็นสัญลักษณ์ของการเจริญพันธุ์และเซ็กส์ Victor Noir ทำงานให้กับหนังสือพิมพ์ในกรุงปารีส ซึ่งในเดือนมกราคม 1870 เจ้าชายปิแยร์โบนาปาร์ต พระภาติยะของจักรพรรดินโปเลียนที่ 1 หรือนโปเลียนโบนาปาร์ต ส่งสารไปยังมากีเดอโรเชฟอร์ลูเซ เจ้าของหนังสือพิมพ์ โทษฐานออกตัวสนับสนุนหนังสือพิมพ์อื่นที่โจมตีจักรวรรดิ โดยพระองค์ได้กล่าวว่าโรเชฟอร์ตดูหมิ่นราชวงศ์ที่เห็นด้วยกับหนังสือพิมพ์ขบฏไร้ยางอาย และท้าทายให้มาเจรจากัน ความเคราะห์ร้ายก็คือ Victor Noir และเพื่อนร่วมงานอีกคน ถูกบรรณาธิการส่งไปทำหน้าที่เจรจา ซึ่งพอเจ้าชายพบเห็นว่าคู่กรณีไม่ได้มาด้วยตัวเอง แต่ส่งคนธรรมดาที่ไม่ใช่ชนชั้นสูงมาพบ ก็โกรธแค้น และรู้สึกถูกหยามเกียรติ จึงได้ชักปืนยิง Victor Noir จนเสียชีวิต ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความโกรธแค้นต่อประชาชนเป็นอย่างมาก จนเกิดเป็นการประท้วงใหญ่โต และเจ้าชายโบนาปาร์ตถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรม ศิลปินชื่อดังระดับประเทศในยุคนั้นจึงได้สร้างรูปหล่อทองแดงเสมือนจริง เป็นศพของนัวหลังถูกฆาตกรรม ประดับเหนือหลุมศพที่สุสานแปลาแช ซึ่งกลายเป็นผลงานเลื่องชื่อและโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่เพราะการโศกนาฏกรรมในชีวิตของเขา แต่เป็นเพราะรูปหล่อนั้นสมจริงมาก เก็บทุกรายละเอียดครบถ้วน และจุดที่เด่นสุดคือเป้ากางเกงที่ตุงออกมาชัดเจน ด้วยจุดเด่นนี้สร้างความฮือฮาและกลายเป็นที่น่าสนใจในหมู่สตรีที่เป็นต้องแวะมาดูให้เห็นกับตาว่าจริงอย่างที่เขาลือหรือไม่ คำพูดปากต่อปากกว่า 100 ปีทำให้เป้าของ Victor Noir กลายเป็นตำนาน โดยหลุมศพของเขากลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องเซ็กผู้หญิงจะแห่มาลูบเป้าเพื่อขอพรให้มีลูก ผู้หญิงที่อยากจะประสบความสำเร็จด้านคู่รักหรือเซ็กส์จะขึ้นไปนั่งคร่อมทับตรงนั้น เพราะเชื่อว่าจะสมหวังดังใจ บางคนก็แสดงท่าทางมีเซ็กกับ Victor Noir เหล่าคู่รักก็ลูบเป้าเพื่อขอให้รักมั่นคง คนอื่นไม่ว่าเพศไหนก็ต้องมาลูบ ลูบบ้างถูบ้าง นั่งทับบ้าง จนส่วนนั้นเงาวับ แม้ว่าทางการเคยตัดสินใจติดรั้วกั้นรอบหลุมศพ เพื่อให้เกียรติวิญญาณของนัวจะได้สงบสุข แต่ก็กลับสร้างกระแสโกรธแค้นรุนแรง และถูกประท้วงหนักมากจนต้องรื้อทิ้ง ทุกวันนี้หลุมศพ Victor Noir ยังคงเป็นตำนานและยังคงถูกลูบคลำหรือมากกว่านั้น เพราะบางคนไม่ได้แค่ขึ้นคร่อมอย่างเดียว แต่ขอไปให้สุดกันเลย โดยทุกวันนี้ใครที่ไปปารีสสามารถไปเยี่ยมชมได้ เพราะหลุมศพนี้กลายเป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้แห่งสุสานแปลาแชร์ ถัดมาไปเปิดตำนานอาถรรพ์รีสอร์ท UFO กลายเป็นรีสอร์ทร้างหลังคนงานพากันฆ่าตัวตาย เปิดตำนานอาถรรพ์รีสอร์ท UFO ในไต้หวันถูกทิ้งร้าง ก่อนได้เปิดให้บริการเป็นรีสอร์ทหรูติดดาว หลังคนงานก่อสร้างพากันฆ่าตัวตายหลายศพ คาดถูกสิ่งลี้ลับที่สิงสถิตณที่ดินแห่งนี้ คอยหลอกหลอนจนจิตตก พาชมรีสอร์ทซานจี UFO House ในเมืองนิวไทเปไต้หวัน กับบรรยากาศรีสอร์ทสุดหรูในสวนน้ำที่มีห้องพักเป็นอาคารทรงกลม เรียงต่อกันเป็นแนว มีหน้าต่างกระจกใสรอบด้าน และหันหน้ารับวิวทางทะเลเต็มๆ ฟังดูเหมือนจะเป็นสถานที่พักผ่อนตากอากาศสุดยอดเยี่ยม แต่น่าเสียดายครับที่รีสอร์ทแห่งนี้ไม่เคยเปิดรับแขกเลยแม้แต่คนเดียว เพราะว่าก่อนที่รีสอร์ทแห่งนี้จะสร้างเสร็จสมบูรณ์ ได้เกิดเหตุการณ์ลึกลับชวนขนหัวลุกขึ้นมากมาย รวมถึงเหตุการณ์ที่คนงานก่อสร้างหลายราย พากันปลิดชีพตัวเองอย่างไร้สาเหตุ จนทำให้รีสอร์ทแห่งนี้ต้องปิดตัวลงในช่วงปี 1980 หรือพ.ศ. 2523 ทั้งที่ยังไม่ได้เปิดให้บริการเลยด้วยซ้ำ มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันว่าที่ดินริมทะเลแห่งนี้ ในอดีตเคยเป็นสุสานของทหารชาวดัตช์มาก่อน และดวงวิญญาณเหล่านั้นไม่พอใจอย่างมากที่มีการก่อสร้างรุกล้ำสถานที่ ซึ่งพวกเขาสถิตอยู่มาเป็นเวลานาน จนวิญญาณแค้นออกมาหลอกหลอนคนงานให้จับไข้หัวโกรน และบางคนก็ประสบอุบัติเหตุระหว่างการก่อสร้างในรูปแบบที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ ที่เลวร้ายที่สุดก็คือการฆ่าตัวตายของคนงานก่อสร้างหลายราย ซึ่งไม่เคยมีเหตุหรือสัญญาณบอกล่วงหน้าถึงอาการซึมเศร้าหรือหดหู่แต่อย่างใด ทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นสุสานชวนหลอนที่อบอวลไปด้วยกลิ่นของความตายของทั้งทหารผ่านศึกและคนงานไปโดยปริยาย ในขณะอีกตำนานกล่าวไว้ว่าบริเวณแห่งนี้เคยเป็นรังของมังกรศักดิ์สิทธิ์มาก่อน ซึ่งเชื่อกันว่าไม่ควรมีผู้ใดเข้าไปวุ่นวายหรือรบกวนมังกร เมื่อนำตำนานนี้รวมกับอาถรรพ์วิญญาณหลอน ก็เรียกได้ว่าเป็นที่ดินต้องคำสาปแบบคูณสองเลยทีเดียวครับ แต่ในกลุ่มผู้ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ หรือเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ ก็ได้ให้เหตุผลถึงการล่มสลายของรีสอร์ทเอาไว้ว่า น่าจะเป็นเพราะพิษเศรษฐกิจ หรือไม่ก็บริหารจัดการเงินทุนได้ไม่ดีมากกว่า อย่างไรก็ดีถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยเรื่องเล่าอาถรรพ์จนถูกทิ้งร้าง แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวใจกล้าที่คลั่งไคล้เรื่องลี้ลับ พากันมาเยี่ยมเยือนที่นี่อย่างผิดกฎหมายอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงมันยังกลายเป็นสถานที่ในการถ่ายภาพของตากล้องมืออาชีพ และยังเคยเป็นโลเคชั่นในหนังสั้นของ MTV อีกด้วย ทั้งนี้ล่าสุดเมื่อปี 2010 มีบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายหนึ่ง ได้ขอซื้อพื้นที่ดังกล่าว โดยหวังจะสร้างรีสอร์ทและสวนน้ำแห่งใหม่ทับแห่งเดิม ก็ได้แต่หวังว่าบรรดาคนงานที่เข้ามาปรับปรุงพื้นที่แห่งนี้ จะไม่พบกับเหตุการณ์สุดลึกลับซ้ำรอยคนงานชุดก่อนอีกครั้ง และเคยมีการวางแผนที่จะอนุรักษ์รีสอร์ทแห่งนี้เอาไว้ แต่แล้วสุดท้ายมันก็ต้องถูกยุติลงไปเมื่อปีค.ศ. 2008 แต่ต่อมาในปีค.ศ. 2010 รีสอร์ทแห่งนี้ก็ถูกขายต่อไปให้กับบริษัทอีกแห่งหนึ่ง และในตอนนี้พวกเขาก็ได้วางแผนที่จะสร้างรีสอร์ทนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก .com ครับ